วิธีการร่วมโหวตศิลปินหรือนิยายที่ท่านชื่นชอบกับ ห้า รางวัลในงาน Y Entertain Awards สองพันยี่สิบห้า ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ y entertain awards dot m c o t dot net slash vote ขั้นตอนที่ สอง ลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ สาม เลือกสาขาที่คุณอยากร่วมโหวต ขั้นตอนที่ สี่ เลือกศิลปินหรือนิยายที่ท่านชื่นชอบ ขั้นตอนที่ ห้า ใช้เหรียญในการโหวต สิบ เหรียญเงิน หรือ สิบ เหรียญทอง การโหวตสำเร็จ หรือผ่านแอปพลิเคชัน eMOS ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกคลิกที่ Event Y Entertain Awards ขั้นตอนที่ สอง เลือกสาขาที่คุณอยากร่วมโหวต ขั้นตอนที่ สาม เลือกศิลปิน หรือนิยายที่ท่านชื่นชอบ ขั้นตอนที่ สี่ ดูรายละเอียดศิลปินหรือนิยายแล้วคลิกโหวต ขั้นตอนที่ ห้า เลือกหรือกรอกจำนวนโหวตที่ต้องการ แฟนๆ สามารถร่วมโหวตนักแสดงและนิยายที่ชื่นชอบ ผ่านทางเว็บไซต์ y entertain awards dot m c o t dot net slash vote และแอปพลิเคชัน eMOS ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกแพลตฟอร์มของ Yriety